ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพุธที่ 25 เดือนที่ 6 ในหัวข้อเรื่อง คุณเป็นผู้ทำให้คืนดี และพระวจนะที่เราจะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในวันนี้ ในพระธรรม 2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 19 คือพระเจ้าทรงประทับในพระองค์เอง ในพระคริสต์ ทรงให้โลกนี้คืนดีและฟื้นฟูสู่ความโปรดปรานกับพระคริสต์ ไม่ทรงนับและถือโทษคนในการล่วงละเมิดของพวกเขา แต่ทรงยกเลิกและทรงมอบเรื่องราวการคืนดี การรื้อฟื้นสู่ความโปรดปรานนี้ให้เราประกาศ พี่น้องคะ ในลูกาบทที่ 19 ข้อที่ 10 พระเยซูเจ้าตรัสว่า เพราะว่าบุตรมนุษย์มาเพื่อจะแสวงหาและช่วยผู้ที่หลงหายไปนั้นให้รอด พระองค์ทำพันธกิจนี้สำเร็จและเสด็จกลับสวรรค์ แต่ทรงมอบหมายหน้าที่เดียวกันนี้ให้แก่เรา เหมือนกับที่พระบิดาทรงส่งพระองค์มา พระองค์ก็ทรงส่งเรามาเช่นกัน พระบิดาทรงใช้เรามาอย่างไร เราก็ใช้พวกท่านไปอย่างนั้น ยอห์นบทที่ 20 ข้อที่ 21 ตอนนี้เราเป็นผู้แสวงหาและช่วยผู้ที่หลงหายให้รอด นี่คือการทรงเรียกของเรา เราเป็นผู้ประกาศนำดวงวิญญาณ และทำให้มนุษย์คืนดีกับพระเจ้า พี่น้องคะ ในเมืองของคุณจงคิดแบบนี้ บุตรมนุษย์ได้มาเพื่อแสวงหาและช่วยผู้ที่หลงหายให้รอด ทุกที่ที่คุณไป คุณไปที่นั่นด้วยวัตถุประสงค์นี้ ไม่ว่าจะบนรถเมล์ บนเครื่องบิน หรือในตลาด คุณอยู่ที่นั่นเพื่อแสวงหาและช่วยผู้ที่หลงหายให้รอด เพื่อนำความรอดมาสู่ผู้ที่ต้องการ นี่คือพันธกิจของคุณ ใน 2 โครินธ์บทที่ 5 ข้อที่ 19 พระคัมภีร์กล่าวว่า คือพระเจ้าทรงให้โลกนี้คืนดีกับพระองค์โดยพระคริสต์ ไม่ทรงถือโทษในความผิดของพวกเขา และทรงมอบเรื่องราวการคืนดีนี้ให้เราประกาศ เรื่องนี้ทรงพลังมาก พระเจ้าผู้ทรงเป็นผู้คืนดีสูงสุด ทรงอยู่ในพระคริสต์เพื่อทำให้โลกคืนดีกับพระองค์เอง แต่พระองค์ทรงดำเนินงานนี้ต่อไปผ่านทางคุณวันนี้ พระเจ้าอยู่ในคุณ เพื่อทำโลกนี้คืนดีกับพระองค์เอง และเช่นเดียวกับพระองค์ เราไม่นับการล่วงละเมิดของผู้คนเป็นความผิดของพวกเขา เราเป็นผู้เลียนแบบพระเจ้า เราเลียนแบบพระองค์ในฐานะลูกๆที่รัก เลียนแบบบิดาของพวกเขา เอเฟซัสบทที่ 5 ข้อที่ 2 พี่น้องคะ นอกจากนี้พระองค์ได้มอบพระคำหรือข่าวสารแห่งการคืนดีให้แก่เรา ดังนั้นจงเป่าประกาศข่าวดีแห่งความรอดต่อไป นำผู้ชายและผู้หญิงออกจากความมืดสู่เสรีภาพที่เปี่ยมด้วยพระสิริของพระบุตรพระเจ้า ฮาเลลูยา ให้เรากล่าวคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณที่ทรงมอบพันธกิจแห่งการคืนดีให้แก่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์เป่าประกาศว่า ข้าพระองค์ดำเนินตามการทรงเรียกนี้ โดยแสวงหาและช่วยเหลือผู้ที่หลงหายให้รอด เช่นเดียวกับที่พระเยซูเจ้าทรงทำ ข้าพระองค์เลียนแบบพระองค์ โดยดำเนินชีวิตในความรัก และปฏิเสธที่จะนับความผิดที่ผู้อื่นกระทำ ข้าพระองค์เป็นภาชนะของพระองค์ นำข่าวสารแห่งการคืนดีของพระองค์ ไปยังทุกคนที่ข้าพระองค์พบเจอ ในพระนามของพระเยซู อาเมน
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์